ทักทายคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผม Q Taymee และคลิปนี้เราจะมารีวิวกันกับ vivo V19 ครับผม สีที่ผมรีวิวคือ Green Black นะครับ หรือว่าสีดำนั่นเองต้องบอกว่าสวยมากสุขุมนุ่มลึกนะครับ และเงาสะท้อนสวยสุดๆเลยนะฮะ และกระจกด้านหลังใช่แล้วฟังไม่ผิดนะครับ ด้านหลังเป็นกระจกนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็มี setup ของกล้องที่โดดเด่นอยู่ด้านซ้ายบนนะครับ มากับกล้องถึง 4 ตัวด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันที่หลังนะครับ ปุ่มทั้งหมดอยู่ด้านขวาตัวเครื่องนะครับ ปุ่ม power ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ส่วนด้านซ้ายนั้นก็จะเป็นที่ใส่ซิม ซึ่งต้องบอกว่าเป็นที่ใส่ซิมแบบ 3 สล็อตนะครับ ก็คือสามารถใส่ได้ 2 ซิม แล้วก็เพิ่ม micro SD card ได้อีก 1 ช่องด้วย ก็ดีมากๆเลย มากับพอร์ต USB-C นะครับ มีที่เสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรอยู่นะครับ แล้วก็มีลำโพง 1 ตัวทางด้านล่าง ด้านหน้ามากับจอขนาด 6.44 นิ้วนะครับ ก็ดูค่อนข้างเต็มเลย จะมีขอบด้านล่างเท่านั้นครับที่ดูหนากว่าจุดอื่น แต่โดยรวมแล้วถือว่าโอเคเลยทีเดียวสำหรับขอบของจอนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีตรงไหนที่หนาจนเกินไป ซึ่งด้านขวาบนของจอก็มีกล้องถึง 2 ตัวนะครับ เป็นกล้องเซลฟี่ฝังอยู่ในจอด้วย ก็ต้องขอบคุณ vivo ด้วยนะครับ ที่ติดฟิล์มหน้าจอมาให้เราเรียบร้อยแล้วด้วย ลองเทียบขนาดให้ดูกับ iPhone 11 Pro ตัวเล็กนะครับ ก็จะเห็นว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่านะฮะ ก็คือไม่ได้เป็นสมาร์ทโฟน compact แต่ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่จอใหญ่เต็มตาที่อยู่ในขนาดที่ถือแล้วไม่ล้นมือครับ และน้ำหนักก็กำลังดีนะครับ 186.5 กรัม หน้าจอเป็นหน้าจอ Super AMOLED Ultra O Screen นะครับ เอาชื่อเต็มไปเลย ขนาด 6.44 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus ครับ ซึ่งก็มีความสว่างที่ดีนะครับ แล้วก็มีความคมชัดรวมไปถึงสีสันที่สดใสด้วยจอตัวนี้ก็เป็น E3 OLED ด้วยนะครับ ซึ่งก็ดีกว่านะครับ ในเรื่องของการลดแสงสีฟ้ามากกว่า E2 OLED ถึง 42% นะครับ ทำให้การใช้งานนานๆเนี่ยสายตาก็จะไม่เหนื่อยไม่ล้าจนเกินไป ถนอมสายตาเราว่าง่ายๆ ในเรื่องการใช้งานของ Netflix นะครับ ก็แสดงผลเป็น HD นะครับ แต่ว่าไม่ได้แสดงผลเป็น HDR แต่อย่างใดแต่ของ YouTube นั้นสามารถแสดงผลเป็น HDR ได้นะครับ ทำให้ภาพสีสดน่ามองกว่าแบบปกติเยอะเลย ภายใต้หน้าจอนี้ก็มีที่สแกนนิ้วนะครับ ที่ปลดล็อกได้รวดเร็วแม่นยำสุดๆไปเลย vivo V19 นั้นก็มากับชิป Snapdragon 712 นะครับ RAM 8 GB แล้วก็ความจุ 128 GB นะครับ ก็ไม่ได้มีเรทการกันน้ำกันฝุ่นแต่อย่างใดวัดแอป Geekbench 5 ก็ได้ Single Core ที่ 400 นะครับ แล้วก็ Multi Core ที่ 1384 ครับ ซึ่งชิปตัวนี้ก็แรงเพียงพอนะครับ ที่จะทำให้เราเล่นเกม Asphalt 9 แล้วก็ปรับสุดได้โดยที่ภาพไหลลื่นกราฟิกสุดไม่กระตุกเลยนะครับ แล้วก็ยังมี Multi Turbo 3.0 นะครับ เป็นเทคโนโลยีการเพิ่มความเร็วที่จะปรับแต่งระบบปฏิบัติการอย่างชาญฉลาดครับ เพื่อควบคุม การสัมผัสที่ดีในการเล่นเกมนั่นเองนะครับ เรียกว่าสัมผัสได้เร็วสุดๆ แถมไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนด้วยนะครับ เพราะว่าออกแบบมาแบบ Copper Tube Liquid Cooling ครับทำให้เครื่องไม่ร้อนนะครับ พอเครื่องไม่ร้อนเนี่ย CPU ก็สามารถใช้งานได้ยาวๆ อายุการใช้งานก็เพิ่มขึ้นด้วย ไหนๆก็พูดถึงเกมแล้วนะครับ ซอฟต์แวร์เองก็มี Ultra Game Mode ด้วยนะครับ ที่เรียกว่ามา support ในเรื่องของการเล่นเกมโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น Screen Recorder นะครับ จะอัดหน้าจอจับภาพนิ่งก็ได้นะครับ Fast Screen Capture บล็อกการโทรเข้า บล็อก Notification ต่างๆ ระหว่างการเล่นเกม แล้วก็ปรับอะไรหลาย ๆ อย่างได้อีกเยอะเลยครับ ไหนๆก็พูดถึงซอฟต์แวร์กันแล้วนะครับ vivo V19 นั้นก็รันด้วย Android 10 นะครับ แล้วก็ครอบทับด้วย Funtouch OS นั่นเองนะครับ ซึ่งจากหน้า Home นะครับ ถ้าปัดไปทางขวาเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นหน้าส่วนตัวเลย ไม่ใช่ Google นะครับ ซึ่งก็จะมีwidget ต่างๆ ที่คุณสามารถ Customize ได้นะครับ โชว์อยู่ แล้วก็สามารถเลือกให้มีแอป Drawer ได้แล้วนะครับ หรือว่าจะเลือกให้แอปเรียงรายอยู่บนหน้าจอแบบเก่าก็ได้ ความพิเศษของ OS นี้ก็คือ Dark Mode นะครับ ที่ผมชอบเลยคือมันปรับพื้นหลังทั้งหมดเนี่ยธีมต่างๆ ให้เป็นสีดำหมดเลยนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็รวมไปถึง Instagram แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ สามารถเลือกปุ่มได้นะครับ ว่าจะเป็น software button แบบเก่านะครับ สลับตำแหน่งของปุ่มได้เลย หรือว่าจะเป็นแบบใหม่ที่ปัจจุบันผมใช้กันทุกเครื่องเลยก็คือ Gesture ในการ swipe ควบคุมเครื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็ยัง customize ได้อีกหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Always on Display นะครับ ในการเลือกรูปแบบนาฬิกาต่างๆ ปรับแต่ง Ambient Light Effect ได้นะครับ นั่นก็คือเวลามี notification เข้าหรือมีใครโทรเข้าเนี่ยก็จะมีแสงวิ่งรอบขอบจอนะครับ ทั้ง 4 มุมก็สามารถ customize สีรูปแบบการวิ่งได้เลย Animation ตรงที่สแกนนิ้วหน้าจอเวลาปลดล็อกก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ Animation การปลดล็อกใบหน้าก็เปลี่ยนได้เช่นกัน และแอนิเมชันเวลาเสียบชาร์จนะครับ ก็เปลี่ยนได้อีก โอ้โห ต้องบอกว่าเปลี่ยนแอนิเมชันได้เยอะ customize ได้เยอะจริงๆ ใครใช้หนักๆ แบตใกล้หมดก็สามารถ save แบตเพิ่มได้โดยใช้ low power mode นะครับ หรือประหยัดแบบสุดๆ ไปเลยก็ใช้ super power saving mode ครับ ซึ่งคุณจะใช้ได้แค่ 4 แอปเท่านั้นนะครับ นาฬิกา โทรศัพท์นะครับ message แล้วก็ contact นั่นเอง ใช้ 3 นิ้วลูดลงมาเป็นการแคปหน้าจอนะครับ ใช้ 3 นิ้วลูดขึ้นก็เป็นการแบ่งหน้าจอนะครับ ให้ใช้งานได้ 2 แอปพร้อมกัน แอปโคลนก็ยังมีนะครับในการใช้ Social Network 2 Account อย่าง Line เป็นต้นนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ด้วย Funtouch OS เองก็มี AI เป็นของตัวเองนะครับ ที่ชื่อว่า Jovi นั่นเองฮะที่จะดูแลในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประมวลผลในการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้งานบนตัวเครื่องต่างๆ ตัว Jovi เนี่ยก็จะคอยช่วยเหลือเราทำให้เราใช้งานได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ลื่นไหลครับ สิ่งหนึ่งที่ไม่มีบนเครื่องนี้ต้องแจ้งไว้ก็คือ NFC นั่นเองครับ จุดเด่นของ vivo นั้นก็คือกล้องหน้านะครับ กับ vivo V19 ก็มากับกล้องหน้าเซลฟี่แบบคู่เลย Dual Front Camera นะครับ กับกล้องหลักความละเอียดสูงถึง 32 ล้านพิกเซล แล้วก็มีมุมกว้างพิเศษ Super Wide Angle Camera ความละเอียดสูง 8 ล้านพิกเซลด้วย ถ่ายรูปเซลฟี่ออกมาสวยมากนะครับ เพราะว่ามี Face Beauty ด้วย ซึ่งคุณสามารถปรับระดับความสวยได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆ น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคน เพราะว่าปรับได้ละเอียดมากนะครับ เรื่องของ skin tone เองนะครับ เฉดของหน้า รูปหน้าเป็นยังไง ความขาว ความเรียวของใบหน้านะครับ กราม ลูกตาโตก็ทำได้ โอ้โห ปรับได้หมดเลย จมูก หน้าผงหน้าผากนะครับ ปากก็ปรับได้ด้วย โอ้โห เรียกว่าเยอะจริงๆ และก็สนุกกันได้เพิ่มเติมกับฟิลเตอร์ที่เขาจัดมาให้สวยๆ กับ Fresh แล้วก็ฟิล์มด้วยนะครับ กล้องนั้นเองก็เก็บความละเอียดได้ดีนะครับ ในขณะที่ปรับให้เราหน้าใสอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูดีมากๆนะครับ สีสันต่างๆ ก็เรียกว่าเก็บมาได้ดีหมดเลย ในการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอก็คือโหมด bokeh นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าสามารถถ่ายออกมาได้ดีมากๆนะครับ มีการตัดขอบรวมไปถึงปรับหน้าใสให้เราออกมาสวยงามจริงๆ ในที่นี้ก็สามารถเลือกค่า F ได้ทั้งก่อนถ่ายหรือว่าหลังถ่ายจะมาเลือกปรับความเบลอที่หลังหรือว่าจุดโฟกัสที่หลังก็ได้นะครับ สำหรับใครที่โพสท่าไม่เก่งเขาก็มี guideline ให้ด้วยใน posture นะครับ ก็คือมีโครงขึ้นมาให้เลยว่าควรจะโพสท่ายังไงทำตามให้ใกล้เคียงที่สุด คุณก็จะได้รูปที่ออกมาดูดีดูสวยแล้วก็มีสไตล์ด้วยครับ ว่าแล้วก็ต้องขอลองโพสตามเข้าสักหน่อยนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ ว่าแล้วก็เลือกท่านี้เลย ผลออกมาก็เป็นอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชม การถ่ายเซลฟี่ตอนกลางคืนก็ต้องบอกว่าทำได้ดีนะครับ เพราะว่ามี AI Night Selfie ครับ ก็ AI เนี่ยมาช่วยเราในเรื่องของการถ่ายภาพ เก็บแสงต่างๆ เก็บรายละเอียดต่างๆ ภาพตอนกลางคืนนะครับ ขนาดยังไม่เปิดแฟลชต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆ แล้วก็เก็บรายละเอียดหรือแสงได้ดียิ่งกว่าเมื่อคุณใช้ Night Mode นะครับ ซึ่งก็มีโหมดนี้แยกให้ด้วย เปิดใช้ปุ๊บภาพสว่างสวยงามกว่าเดิมอีกนะครับ หรือถ้ายังไม่พอใจอีกเปิดแฟลชได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นแฟลชจากหน้าจอเองก็ทำให้แสงสว่างเนี่ยเพียงพอนะครับ ในตัวของวัตถุแต่ว่า พื้น background ด้านหลังก็ยังเก็บได้ชัดเจนอยู่ อันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้สุดยอดเลย ถ้าใช้เลนส์มุมกว้างในการถ่ายเนี่ยโอเคมันเก็บแสงได้ไม่เท่าเลนส์หลักหรอกนะครับ แต่ว่าสามารถใช้แฟลชช่วยได้ก็ทำให้ภาพดีขึ้นอีกครับ กล้องหลังก็เรียกว่าไม่แพ้กันนะครับ กับกล้องหลัก 48 ล้านพิกเซลนะครับ f 1.8 มีกล้องเลนส์ Ultra Wide ด้วยที่ 8 ล้านพิกเซล f 2.2 นะครับ มีเลนส์ macro ถ่ายระยะใกล้ 2 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์วัดระยะที่ 2 ล้านพิกเซลครับ ซึ่งก็มี AI ช่วยในการถ่ายรูปด้วยกับ AI Quad Camera นะครับ ง่ายๆเลยก็แค่เพียงหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายแค่นี้เองนะครับ AI ก็จะตรวจจับให้หมดเลยว่าซีนนี้เป็นซีนอะไรนะครับ เป็นซีนต้นไม้ดอกไม้ อาหารนะครับ ตึกบ้าน โอ้ย เยอะแยะนะครับ ทาง AI ก็จะประมวลให้เองแล้วก็ปรับภาพให้เหมาะสมออกมาสวยงาม โดยที่เราไม่ต้องไปปรับอะไรเยอะเลย และการถ่ายคนเองก็ยังคงมี Face Beauty ที่ทำให้คุณดูหน้าเนียนอยู่นะครับ รวมไปถึงสามารถเปิดหลังเบลอหรือว่า bokeh ได้อีกด้วย การถ่ายรูปในที่แสงน้อยหรือว่าตอนกลางคืนเองต้องบอกว่าทำได้ดีนะครับ ห้องนี้ที่ผมถ่ายนี่ต้องบอกว่ามืดมากนะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดไฟแล้วก็ปิดหน้าต่างหมดเลยนะครับ และพอใช้ Night Mode ปุ๊บ โอ้โห ภาพสว่างขึ้นทันทีนะครับ เห็นรายละเอียดต่างๆ ได้ครบถ้วน ลองชมแบบระยะใกล้อีกสักรูปหนึ่งนะครับ ในห้องเดียวกันที่มืดเหมือนกันนะครับ พอใช้ Night Mode เท่านั้นแหละ โอ้โห เหมือนเปลี่ยนจากอีกที่หนึ่งเป็นอีกที่หนึ่งเลย แสงสว่างมาเต็มนะครับ เราเห็นรายละเอียดอย่างที่บอก ในที่นี้เวลาใช้ Night Mode มือต้องนิ่งระดับหนึ่งนะครับ เพื่อให้ชัตเตอร์เนี่ยที่เขาเปิดนานกว่าปกติเนี่ยได้ทำงานด้วย หรือจะเปลี่ยนมาใช้เลนส์ Ultra Wide ที่ทำให้คุณได้รูปอีกอารมณ์หนึ่งแบบกว้างสุดๆเลยครับ หรือจะถ่ายวัตถุระยะใกล้ก็อย่าลืมว่ามีเลนส์ macro ที่ถ่ายออกมาได้ใกล้มากนะครับ แล้วก็รายละเอียดถือว่าใช้ได้เลย การถ่ายวิดีโอถ่ายที่ความละเอียดสูงสุด 4K นะครับ แต่ว่า 30 fps เท่านั้นครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ แล้วก็สีสันนั้นค่อนข้างสดเลยทีเดียวครับ แต่ที่น่าสนใจคือมีการถ่ายโหมดแบบ Ultra Stable Video นะครับ นั่นก็คือการกันสั่นแบบขั้นสุดเลยนะครับ ที่ความละเอียด 720p นั่นเองครับ 60 fps นะครับ ซึ่งต้องยอมรับจริงๆว่าค่อนข้างนิ่งเป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียวครับ
วิดีโอจากกล้องหน้าอัดได้ที่ความละเอียด 1080p 30 fps นะครับ แล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งด้วยนั่นก็คือโหมดกันสั่นนั่นเองครับ หรือว่า Ultra Stable นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถถ่าย Vlog ตัวเองได้ค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าภาพจะซูมใกล้เข้ามามากกว่าเดิมสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูว่า เป็นยังไง ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ
แบตเตอรี่เองก็ให้มาเยอะนะครับ 4,500 มิลลิแอมจากการใช้งานต้องบอกว่าใช้งานได้ถึง 2 วันเลยนะครับ หรือใครถ้าใช้หนักหน่อยก็ประมาณวันครึ่ง อันนี้จากการทดสอบจริงเลยนะครับ และถ้าใครที่รู้สึกว่าต้องเติมแบตระหว่างวันจริงๆ ก็ต้องบอกว่าเขาให้ที่ชาร์จแบบ fast charge มาด้วย 33 วัตต์ครับตัวนี้ และจากการทดสอบนะครับแบต 0% ชาร์จ 30 นาทีแบตกลับมาอยู่ที่ 54% ครับราคากันดีกว่านะครับสำหรับ vivo V19 นั้นราคาเปิดตัวอยู่ที่ 12,999 บาทนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบกับสเปคต่างๆที่ได้มานะฮะวัสดุตัวเครื่องก็เป็นกระจกนะครับ รูปร่างสวยงามนะฮะ นอกจากนั้นแล้วยังมีจุดเด่นอยู่ที่กล้องทั้งกล้องเซลฟี่เอง กล้องหลังเองก็ตามนะครับ สามารถถ่ายรูปทั้งกลางวันและก็กลางคืนได้อย่างดีงามนะครับ แถมยังสามารถปรับสัดส่วนหน้าต่างๆ รวมไปถึงความสวยงามได้นั่นเองครับ ในด้านการทำงานก็ต้องบอกการใช้งานทั่วไปก็ไหลลื่นดีนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากสเปคเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ได้เป็นชิปตัวสุดแต่อย่างใดแต่ ก็แรงเพียงพอในการเล่นเกมกราฟิกสูงๆนะครับ แล้วก็ยังมี Ultra Game Mode ที่ยังเข้ามา support ในการเล่นเกมต่างๆ ให้ smooth สุดๆครับ แถมด้วยแบตสุดอึดที่ใช้งานได้ถึง 2 วันกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้ เท่านี้ก็ถือว่าครบสุดๆแล้วนะครับ ในด้านต่างๆสำหรับรุ่นนี้นั่นเองนะฮะ vivo V19 ตัวใหม่ล่าสุดเลย ราคาย้ำอีกที 12,999 บาท ผมถือว่าคุ้มสุดๆนะครับในความคิดของผม เพราะว่าตอบโจทย์ในทุกด้านทุกไลฟ์สไตล์จริงๆ ใครที่สนใจรุ่นนี้ก็ไปซื้อกันได้เลยนะครับ ทั้งทางตัวแทนผู้จัดจำหน่ายต่างๆ รวมไปถึงทางช้อปปิ้งออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee เองก็มีจำหน่าย แล้วก็โปรโมชั่นแตกต่างกันไปตามแต่ละแอปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้ฮะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับ vivo V19 ก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยทางด้านล่างนะครับ ลองแลกเปลี่ยนประสบการณ์การใช้งานดูเผื่อใครที่ได้เครื่องมาแล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามช่องทางต่างๆคิวได้เลยนะครับ กับ Q Taymee นั่นเองนะครับ YouTube Facebook Page แล้วก็ Instagram ด้วยละกันนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเจอกับอะไรติดตามให้ดีนะครับ กับการรีวิว gadget สมาร์ทโฟนชิ้นต่อไป ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันไปแล้ว สวัสดีครับ